แม่ทองสาเอ๋ย นี่มรณะแล้วขั้นไตไปโลดสัวคิดเด่นข้างตั้งแต่ผู้พันโยสืบสั่งเพียงตุ้มว่าต้อมกันแต่ก่อนนั้นพอ หมดปรากฏคือดีหลายบ่ตายเด่นหน้า ละตั้งแต่เพิ่นไปค่า ทางไก่เอ้ยก็ยัง เตา บาดแม่ทองสาทมินของเอาจากเล่าไปโยข้างอยู่ทางกำบาทีใดเหลือว่าเจ้านั้นได้ไปเกิดอยู่เมืองสวรรค์ละบ่แม่สาเอ้ยมีแนวขับแนวงั้นปีละบำลำฟอนอัปสรมาเฝ้าเนาเมมันขับกอม หอมสุคนทชา ไทยจันคู่โคสุแนวแม่ทองสาเอ้ยขั้นเจ้าไปเกิดแล้วก็ไข่แน่แม่นอพ่อสิดีใจน้ำส่วนบุญกุ ป้าลูกหลาน หนีเป็นนาง ใคร แน่ นี่ยังนอเจ้ามาตายขั้นจากแล้วบ่มีแล้วว่าสิคืนนับแต่เมื่อคุณแม่ แสนอะไรเอาหลายบ่ตายเด่นนาละตั้งแต่เพิ่นไปคา เอ้ยก็ยัง จากเตา แม่ทองสาทมิน เล่าไป ทางกำบาทีใดเหลือว่าเจ้านั้นได้ไปตกอยู่เมืองนรกตกไปทรมานตนอยู่อบายคายนา ละให้ฝูงกาน้อฝูงแห้ง นอสินตอนนอสาเอิญ นอนนรกอยู่หมอย้อนว่าเราล้นบุญกุศลญาติพี่น้องมาท่านทอดไปหา ให้แม่ทองสาทมินของเอามารับเอาวันนี้ มารับเอาสา ดวงวิญญาณอย่าสา โย แม่ทองสาเอ้ย ขั้นได้ยินผู้ขาเอิญเชิญเจ้าด่วนมาดวงวิญญาณแม่ทองสาทมินจับอยู่น้ำเส้นยากลางป่าหรือภูเขา ตนลัดด่วนมาพ่ายพี่ตายเป็นผีไปแล้วอยู่ทางหลังก็ยังห่วงแม่สาเอ้ย แต่เจ้าเคยเป็นคน เจ้ายังเป็นคนเคยเป็นพ่อหอมกวงพ่อไม่ว่าใหญ่สูง พวกพ่อลุงพวกแม่ป้าพวกลูกหลานพี่น้องยังเป็นห่วงน้ำลายแม่สาเอ้ยแสนเสียดายความดีแม่ผู้ตายไปแล้วว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อคุณไตแก้วให้น้ำสู้อยู่ซอยดวงวิญญาณแม่ทองสาธมินในเจ้าลอยละลิ้วมาพี่ยาสะดนเหลียวบังแน่ประชาชนชาวบ้านก็มาท่านแต่ของฝากอุทิศบุญส่วนนี้ไปให้แม่ผู้ตาย นี่ล่ะคุณงามความดีของแม่สาเราสร้างไว้พี่น้องคิดฮอดมาท่านมาอย่างหาเราแสดงว่าความดีเรายังเราบ่ท่านหนีจากเข้าดอกไปแต่โตยังความดีเราอยู่ ประชาชนชาวบ้านก็มาท่านแต่ของฝากอุทิศบุญส่วนนี้ไปให้แม่ผู้ตายวิญญาณแม่หลวงยา ออกกองบุญซะเด้อสา ลงไปแจก วันนี้ก่อนสิหนีไปนา กลับขึ้นมาเอากองบุญเจ้าก่อน เด้อแม่สาเอ้ย เจ้าก็จะพาข่อยให้แล้วก็สิให้น้ำอยู่ได้นี่ พ่อข่อยก็ไปว่างเดี๋ยววันที่14เดือนพฤศจิกายนเด้ ทำบุญหาพ่อหัวกันแล้ว ก่อนสิหนีไปหน้าดวงวิญญาณให้เจ้ากลับขึ้นมามารับเอากองกุศลเจ้า เด้อแม่ทองสาเอ้ยให้เจ้าขึ้นมาเข้าความฝันของลูกแน่ ของหลานแน่นำเอาโชคส่งให้มีหลายได้ว่าตึมกันนับแต่มือนี่นั่นมืออื่นก็คือกันเด้อ สาธุเด้อดวงวิญญาณแม่สามีจริง คันเป็นเจ้าตกทุกข์ให้เจ้าวิตจากทุกข์สาคันเป็นเจ้าถึงสุขให้ ยิ่งยิ่งไปสู่บนสวรรค์ผู้เด้อบ่ได้มีความสุขให้เจ้าได้ไปอยู่จักแสนปีบ่ได้มีความทุกข์เครื่องนาทีอย่าไปไกลดวงวิญญาณเจ้าอย่าลงมาใหม่อเวจีจมจุมขึ้นสู่ภูมิภาคพื้นเมื่อฝ่ายอยู่สวรรค์สาธุ อ่ะแล้วละเด้อบัดนี้เด้อ ถือว่าแม่เฮารับทราบละละ เงินนี่ก็นับเอาไว้ซะนับและก็เก็บไว้มื้ออื่นเอาไว้ตาถวายพระคุณเจ้าใส่ซองให้มันครบองค์เพิ่นเป็นสิได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็ใส่เบิดเลยแม่เฮาจังได้ ห้ามเอาไปใส่แนวอื่นเงินส่วนใส่นะเอาหม่องอื่นอย่ามาเอาหม่องนี้ ถือว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินบริสุทธิ์บ่ทันได้มื้อนี้ได้แม่ สิว่าหมอลำเอิ้นให้แล้วแม่สาได้แล้วขอดเอาแล้วบ่ทันแม่น มืออื่น เฮาถวายพระคุณเจ้าเพิ่นยัดถาสัพพี่ให้เฮาเพิ่นหยาดเฮาก็เอาน้ำไปหยาดใส่แม่ธรณีแม่ธรณีจังสินำข่าวไปบอกดวงวิญญาณแม่ทองสานั่นแม่ทองสาจังสิได้เบิดสุบาทท่านหน่อยท่านหลายเรารับรู้รับเห็นเบิดเดี๋ยวนี้แม่ทองสาบ่ท่านใด เว้าความเข้าใจให้พี่น้องฟังหมอลำบ่ได้เป็นผู้วิเศษ หมอลำ